สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตาม channel คำจร วันนี้อยู่กับช่วงคำจรเล่าข่าวบอลครับ ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม หลังเอาชนะ ทีมชาติลาวได้ในการแข่งขันนัดที่สองไปศูนย์ประตูต่อสามในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบ ยี่สิบสาม ปี รอบคัดเลือกกลุ่ม J โดยกรวิชญ์ ทะสา ศูนย์หน้าผู้ยิงประตูปิดท้ายในเกมเมื่อวานให้สัมภาษณ์ถึงการทำประตูแรกของตนว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้รับชัยชนะและยิงประตูได้ เพื่อนร่วมทีมทุกคนนำข้อผิดพลาดจากเกมแรก ที่เล่นไม่ดีมาปรับปรุง เล่นเป็นทีมและช่วยกันมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมทำประตูในเกมที่ชนะลาวได้ หัวหอกจากเมืองทองยูไนเต็ด ยังได้เผยถึงการเล่นร่วมกันของผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกจากสองนัดที่ผ่านมา ผมคิดว่าเป็นปกติของฟุตบอลเพราะจุดที่ยากที่สุดคือเรื่องการทำประตูไม่มีทีมไหนให้เราทำประตูได้ง่ายๆ คู่ต่อสู้ก็ทำประตูทีมเรายากเหมือนกัน เราพยายามปรับปรุงทำข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้มาทำประตูได้ นอกจากนี้กรวิชญ์ยังพูดถึงนัดสุดท้ายที่มีความสำคัญที่จะชี้ชะตาเข้ารอบกับมาเลเซีย เกมรับมาเลเซียคิดว่าทุกคนพร้อม มันเป็นแมตช์สุดท้ายถ้าเราชนะ เราจะคว้าสิทธิ์เข้าร่วมรอบสุดท้ายทันทีโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่ม J นัดสุดท้ายพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ติดตามถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เอ เอส Play